안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ประเด็นต่างๆที่น่าสนใจ และก็เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวน้อยลิซ่าลาลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่าจาก blackpink นั่นเอง ในวันนี้นะครับลิซ่าเนี่ยทำเอาแฟนๆตื่นเต้นแล้วก็ฮือฮากันมากๆ แถมยังทำเอาแฟนๆหลายๆคนเนี่ยใจสั่นกันไปตามๆกันเลย เพราะว่าในวันนี้นะครับลิซ่าได้มีการเดินทางไปยังสนามบินกิมโปของประเทศเกาหลีเพื่อที่จะเดินทางไปยังปารีสนะครับเพื่อไปเข้าร่วมงานเดินแบบหรือว่าไปเข้าร่วมงานแฟชั่นของ Celine นั่นเอง ซึ่งในปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ลิซ่านั้นเนี่ยได้เข้าร่วมงานครั้งนี้แฟนๆเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆเลยแถมยังเข้ามาปั่นแฮชแท็กทวิตเตอร์นะครับจนชื่อลิซ่านั้นเนี่ยติดเทรนด์กันไปแบบยาวนานมากๆ และในตอนนี้ก็ยังคงปั่นเทรนด์ทวิตเตอร์เพื่อต้อนรับลิซ่าที่งานแฟชั่นโชว์กันอยู่ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยยิ้มแก้มบานแล้วก็ยิ้มแก้มปริกันเลยนั่นก็คือลิซ่ากับลุคที่ไปสนามบินวันนี้นะครับทำเอาแฟนๆนั้นใจละลายกันเลย เพราะว่าความน่ารักของลิซ่านะครับมาทักทายแฟนคลับแล้วก็สื่อมวลชนในแต่ละรูปแต่ละภาพทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะครับทำแฟนๆหลายๆคนเนี่ยใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วลิซ่าเนี่ยมาขโมยหัวใจทุกคนไปแล้วก็ขึ้นเครื่องบินจากเกาหลีไปยังปารีสเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งในตอนนี้นะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็พูดถึงความน่ารักความสวยแล้วก็ความอ่อนน้อมถ่อมตนของลิซ่ากันที่เมื่อมาเจอแฟนคลับที่มารอส่งที่สนามบินรวมไปถึงสื่อมวลชนนะครับลิซ่าเนี่ยก็ nice กับทุกคนมากๆนอบน้อมถ่อมตนแล้วก็ทักทายทุกคนด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสความร่าเริงนะครับตามสไตล์ของลิซ่าซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยดีใจแล้วก็ปลื้มใจในความน่ารักของลิซ่าที่เสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเจอแฟนคลับที่ไหนเจอพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนที่ไหนเนี่ยลิซ่าก็จะโบกมือทักทายแล้วก็ยิ้มให้พร้อมกับโพสท่าให้ถ่ายรูปกันอย่างสมใจกันอยู่เสมอเลย นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ลิซ่านั้นเนี่ยก็ทักทายแฟนคลับแล้วก็สื่อมวลชนด้วยความน่ารักแถมยังโพสท่าให้รัวๆที่สำคัญนะครับลุคของลิซ่าวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นลุคที่ดูง่ายๆ ดูสบายชิลๆนะครับแต่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเนี่ยก็จัดเต็มมากๆเลย แต่ละอย่างที่ลิซ่าใส่มาในวันนี้นะครับดูเหมือนว่าในตอนนี้ก็โซเอากันไปแล้ว แล้วก็เป็นที่พูดถึงในวงการแฟชั่นมากๆ มีแฟนๆหลายๆคนนะครับพยายามตามหาสินค้าเสื้อผ้าต่างๆของลิซ่าที่ใส่ไปสนามบินวันนี้ เพราะว่าทั้งเสื้อกางเกงรองเท้ากระเป๋าทุกอย่างเนี่ย fierce แล้วก็ดีแล้วก็เก๋แล้วก็ปังมากๆจริงๆนะครับสมกับฉายาแม่ค้าโซเอาของลิซ่าเลยใส่อะไรมานะครับเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเนี่ยก็เตรียมตัวได้เลย จะมีคนรอ F จะมีคนรอสั่งซื้อกันเป็นทั่วหน้าทั่วโลกเลยด้วยซ้ำในตอนนี้เองเนี่ยแฟนๆก็ทั้งดีใจปลาบปลื้มแล้วก็อวยลิซ่ากันหนักมากๆเลยนะครับนอกจากจะเป็นนักร้องที่ดีแล้ว ก็ยังคงเป็นแม่ค้าที่ดีมากๆ present เสื้อผ้า present สินค้าได้ดีมากๆ และก็ยังขายของเก่งมากๆจริงๆนะครับสำหรับใครที่ได้เห็นรูปลิซ่าในวันนี้ได้เห็นคลิปวิดีโอลิซ่าในวันนี้ที่สนามบินนะครับก็น่าจะพอเห็นแล้วว่าความน่ารักความสดใสของลิซ่านั้นมีมากมายขนาดไหน สำหรับใครที่ได้ดูได้เห็นรูปแล้วได้เห็นคลิปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างกับลุคของลิซ่าวันนี้ กับความน่ารักความ nice ของลิซ่าที่มีต่อแฟนๆแล้วก็สื่อมวลชนในวันนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับรวมไปถึงติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลิซ่าในการเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ของ Celine ในครั้งนี้กันด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งงานที่พิเศษแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยแฟนๆทั่วโลก Blink ทั่วโลกลิลลี่ทั่วโลกเนี่ยรอติดตามกันแล้วนะครับว่าลิซ่านั้นจะมาในลุคไหนความปังของลิซ่านั้นจะปังขนาดไหนในงานครั้งนี้เนี่ยก็มารอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้OMK KPOP นั้นก็แวะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวน่ารักน่ารักของลิซ่าที่แฟนๆนั้นพูดถึงกันในทวิตเตอร์ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับมาจนถึงวันนี้ และโดยเฉพาะลุคลิซ่าที่สนามบินวันนี้เนี่ยแฟนๆพูดถึงกันมาตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังคงชื่นชมในความน่ารักของลิซ่ากันอยู่เลยและที่เป็นแฟนคลับของลิซ่าอย่าลืมมาเมาส์มอยมาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้นะครับและก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราพร้อมกับกดติดตามOMK KPOP ของเราไว้ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อันยอง